นะฮะ มาลุ้นโชคลุ้นรวยหรือเปล่าเอ้ยปีวอกเนี่ยมีลุ้นกับปีกุนเลยอ่ะปีกุนปีวอกนะครับปีพี่ปีน้องนะครับเอาฟังดีๆนะครับบอกเลยว่าไอปีที่ผม mark ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ2 ปีเนี้ย ถ้าเป็นหุ้นได้หุ้นนะฮะถ้าเป็นทองได้ทองอาทิตย์หน้าแล้วนะครับนั่นฉะนั้นแล้วเนี่ยวอกนี่มาแรงนะครับปีกุนนะครับแต่จอละกาเดี๋ยวบอกให้ว่าเป็นยังไงเอาวอกก่อน ครับ วอกก็ตามด้วยละกานะฮะแต่ว่าเอาปีวอกก่อนนะฮะ ปีวอกนะปีลิงจักจักนะฮะรักจริงๆปีวอกเป็นปีนี้นะฮะเอาอะไรมากลมๆเลยว่าฉันไม่ดีตรงไหนนะครับเป็นปีที่วอกต้องน้อยเนื้อต่ำใจกับคนใกล้ตัวมากขี้น้อยใจนะครับพี่เศร้าใจบ่อยๆแล้วก็นี่ระวังนะวอกจะระวังซึมเศร้าเหตุต้นผลคนรักเหตุต้นคนใกล้ชิดเหตุต้นน้อยเนื้อต่ำใจกับผู้ใหญ่เหลือเกินชีวิตฉันทำไมย่ำแย่เพราะว่าเขาพูดไม่เข้าหูแล้ววอกทำใจไม่ได้ฟังนะมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยคือจะถามว่าเฮ้ยฉันไม่ดีตรงไหนนะครับฉันไม่ดีตรงไหนก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีๆหรอกแต่ว่าเหมือนทำอะไรก็เนี่ยใครๆก็ไม่รักผมนะขนาดพัดลมก็ยังใส่หน้าหนีเลยนะครับเป็นอย่างนั้นคือวอกเนี่ยเป็นช่วงหนึ่งที่แค่น้อยเนื้อต่ำใจกับคนใกล้ตัวคนรักกับคนใกล้ชิดปีนี้มาบ่อยครั้งมาก เศร้าระทมใจแต่ฟังนะมันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกเหตุการณ์จริงไม่ได้เกิดเฉกเช่นนั้นเลย วอกมีเฮงนะครับมีเฮงมีสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือว่าคนร่วมงานที่เป็นสตรีเพศฟังนะถ้าท่านชายนะท่านก็จะได้ผู้หญิงมาสนับสนุน นะถ้าท่านหญิงก็จะได้ผู้หญิงมาสนับสนุนคือทั้งหญิงและชายเนี่ยอยู่ใกล้เจ้านายผู้หญิงเอาไว้ก่อนมีสิทธิ์มีลุ้นนะครับแล้วก็ กับเพศทางเลือกด้วยนะที่ออกไปทางผู้หญิงอ่ะนะจะมีผลดีที่มาเสริมท่านหน้าที่การงานเป็นที่ปรึกษาให้ใครเป็นโครงการไหนก็ตามนะสังเกตเขาจะสนับสนุนเรา วอกยังมีแรงขับเคลื่อนเรื่องเงินด้วย วอกเนี่ยเขาบอกว่าอาศัยว่าเงินผ่านมือเงินผ่านมือได้ดีนะฮะสิ่งที่สามารถที่จะเกื้อกูลแล้วก็สามารถที่จะและสร้างฐานบันดาลใจความสำเร็จได้ฟังดีๆนะฮะ มันมีฐานเงินเก่าของเดิมเพราะว่าสังเกตไหมคนปีวอกมักจะมีก๊อกสอง คือ1เก็บเงินใช่ไหมฮะเก็บเงินด้วยตัวเราเอง2ลักษณะการจัดการให้คนอื่นเนี่ยสุดท้ายมีส่วนต่างอันเนี้ยถ้าใครปีวอกเนี่ยใครที่เป็นด้านประกันภัยฟังนะในหน้าค้าประกันภัยฟังนะหรือแม้แต่คนที่เป็นในหน้าที่ดินอสังหาช่วงเนี้ยเสริมดีมากเนี่ยแล้วก็ท่านที่ทำข้องเกี่ยวเรื่องโซเชียลนะฮะปีวอกนี้ไปได้สวยเลย แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่เกิดปีวอกถ้ากำลังเรียนรู้ศึกษาอยู่ จะได้ชมเชยจะได้ขนาดว่าได้ชื่อได้เสียงจากการเรียนรู้เลยฉะนั้นไอ้สิ่งนี้ที่ผมบอกนะมันเป็นทิศทางที่ดีกับปีวอก กลับมาเรื่องของการเงินวอกยังมีอำนาจการจับจ่ายที่ของเก่าของเดิมที่ผันมือมาตลอดนะครับสุดท้ายก็ไม่แป๊กนะครับภาระหนี้สินก็ทุเลาเบาบางลงแต่ใครที่จะเริ่มต้นกิจการช่วงนี้อยากเน้นต้นปีเลยครับนะแล้วอะไรที่เป็นส่วนที่คุณจะสามารถกับเพื่อนกับความคิดคนอื่นเขามาดึงระดมเข้ามาเลยไม่เจ็บตัวแน่ๆไม่เหมือนปีก่อนปีกายนะที่ผ่านมาเจ็บตัวแล้วเหนื่อยแต่ปีนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำระบบนะอยู่ทำงานอยู่ในระบบเนี่ยจะได้ ประคับประคองสนับสนุนเรื่องการเงินในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่ามันมีส่วนเรื่องของสายตาสังเกตสายตาเนี่ยสองข้างปีวอกมักจะไม่ใคร่ที่จะเท่ากันสั้นยาวไม่เท่ากันหรือคนที่สายตาสั้นนะจะกลายเป็นยาวนะปรับเปลี่ยนนะในช่วงปีนี้นะบ่อยๆเลยนะครับจะมีปัญหาเรื่องสายตาโดดเด่นแล้วก็ไมเกรนเล็กๆแต่ไม่เป็นปัญหา สิ่งหนึ่งที่วอกยังสามารถที่จะเสริมได้ก็คือที่นอนนะครับฟังเลยนะครับเขาว่าความเป็นชัยภูมิที่ตั้งฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยท่านต้องใช้สิ่งของที่เป็นสีฟ้าเสริมปลายเท้านะพัดลมสีฟ้านะครับนะหรือว่าดอกไม้แจกันนะฮะนาฬิกาสีฟ้าอยู่ปลายเท้าชัยภูมิที่ตั้งการเงินจะคล่องตัวให้กับตัวท่านด้วยเสริมแค่นี้นะครับดีที่สุดนะครับอันเป็นเรื่องความเชื่อนะเรื่องชัยภูมิเรื่องที่ตั้งเรื่องฮวงจุ้ยที่ดีนะเสริมตัวท่านแต่ทำบุญอะไรดีวอกเนี่ยเขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจนะแรงบันดาลใจที่เป็นโชคลาภเป็นการเงินนะเป็นความสมบูรณ์คือทำบุญข้องเกี่ยวเรื่องของเครื่องเสียงลำโพงสีทาโบสถ์สีทาวิหารจะมีผลดีต่อหน้าที่การงานของท่านครับเหมาะสมมากเลยนะครับอาจจะเป็นการ สร้างเสริมเติมเต็มให้กับชีวิตที่มีสีสันแล้วก็ส่งเสริมกิจการที่หน้าที่ท่านด้วยนะครับส่วนเลขมงคลนะฮะเลขที่ดีของท่านนะครับฟังดีๆนะฮะ เลขพวกนี้เป็นเลขที่ดีนะให้ใช้เลข22เลยครับ 8:22 น. 10:22 น.เลขพวกนี้2ก็เรื่องของอำนาจลงของศิลปินนะฮะ นะคือใจเป็นศิลปินร้องเพลงก็เก่งมีความละเอียดอ่อนแล้วก็สไตล์ของคุณต้องเป็นอิสระสูงๆนะฮะเพราะว่าสร้างอีโก้ตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็มีความอิสระสูงๆสไตล์เนี้ยมันเป็นตัวตนคุณให้มีฤกษ์ที่ดีกิจการเริ่มต้นใหม่ความคล่องตัวให้เลข 22.22 นาทีนะ.22 วินาทีก็ได้นะครับโภคทรัพย์การเงินนะส่งเสริมตัวคุณอย่างเต็มที่นะครับประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้กลับไปทำบุญสร้างกุศลนะครับนำโอกาสเนี่ยไปไหว้หลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธชินราชเสริมปีนี้สังเกตนะหิ้งคุณบ้านคุณเนี่ย มักจะมีหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธชินราชอยู่บนหิ้งกราบไหว้ขอพรด้วยดอกบัวนะครับสีม่วงนะจำนวน5ดอกนะครับทั้งสองข้างสองใจกันเลยนะครับถ้ามีนะฮะหรือมีโอกาสก็ไปไหว้ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับที่ฉะเชิงเทราลองทำดูปีนี้มีผลดีต่อคนปีวอกนะครับ ปีละกามาพร้อมแล้วนะฮะเข้าสู่ไก่ป่าพญาเลี้ยงเลยนะครับ คุณปีระกาทั้งหลายทั้งปวงทั้งสิ้นนะฮะซิงเจียอยู่อีกสิ่งนี้โคใช้เลยนะครับให้พรก่อนฟังเย็นๆฟังร่มๆก่อนนะละกาเนี่ยนะละกายังเป็นรอยผิวไหวนะในเรื่องของสายน้ำ ในหลายสายน้ำและลำธารนะฮะแล้วก็สายลมคือเสียงเพลงเบาๆนะฮะลมเย็นๆสบายๆคือสไตล์ของระกาเลย ระกานะที่บอกไก่ป่าเพราะอะไรฮะเพราะว่าในช่วงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นไก่ชนในรอบปีที่แล้วฉันก็ไม่สนใจใครละเพราะว่าตะบี้ตะบันทำแต่งานนะครับแล้วก็เก็บแต่เงินเฮ้ยระกานี่เฮงนี่นะฮะเป็นสิ่งที่ระกาเนี่ยนะฮะรอยต่อที่มีแปรเปลี่ยนนิดนึงกับเรื่องการงานแต่ว่าไม่เซ็งไม่เบื่อนะฮะยังคงเดิมได้อยู่ ระกายังบอกว่ารอบปีนี้ใครที่ทำบ้านจัดสรรบ้านเช่าที่อยู่อาศัยไปได้สวยเลยทำไมผมเน้นเพราะว่าระกาเนี่ยเขาบอกว่ามีความคล่องตัวมีการ entertain ดูแลพิเศษแล้วเหมือนทำงานไม่เต็มเวลาอย่างไงชอบคนก็ไม่ทราบ ถ้าท่านทำกิจการส่วนตัวนั่นหมายถึงว่าท่านน่ะไม่ค่อยอยู่ร้านต้องอาศัยเด็กต้องอาศัยคนแทนท่านนะฮะแล้วก็ปลีกวิเวกเงียบๆละกายังเป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยนะช่วงนี้ขาขึ้นมาก ใครที่เคยถือศีลนะเจริญภาวนาเคยกินเจ นะทานมังสวิรัติ5 วัน 7 วันแล้วแต่ที่ตั้งจิตอธิษฐานต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หันมากลับมาทำสักนิดนึง เพื่อสร้างผลดีต่อตัวท่านขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ เพื่อสร้างผลดีต่อตัวท่าน และการนะครับยังมี <coughs> ขออภัย ยังมีความกลมกล่อมเฉพาะตัวเพราะว่าเหมือน สิ่งที่เป็นอุปสรรคของท่านเนี่ยมันผ่านพ้นตั้งแต่นะประมาณธันวาที่แล้ว ช่วงธันวาช่วงตุลาปีที่แล้วไม่ค่อยสู้ดีเลยบางคนเนี่ยถึงขนาดละการเนี่ยถูกเรื่องคดีฟาร์มหักโหมโจมตีมาตั้งแต่แรกๆเลยสุดท้ายเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลยแต่สุดท้ายเนี่ยละกาเอาตัวรอดได้ ทำไมบอกว่าไก่ป่าพญาเลี้ยงคือเหมือนชีวิตเนี่ยบางทีอ่ะช็อตสุดท้ายของท่านเนี่ย มักจะได้ในช่วงปลายๆหนึ่งเอาดีๆนะเสี่ยงดวงแทนที่จะเกือบจะได้นะฮะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเกือบมีชื่อ ก็เกือบจะหลุดนะเกือบจะได้มั่งไม่ฟุกมั่งแต่สุดท้ายเพ้อผ่านได้อะไรที่ยากๆนะเหมือนจะจวนเจียนทำยอดไม่ได้นะถ้าเป็นนายธนาคารนายแบงก์นายธนาคารหรือว่าต้องทำยอดเรื่องของประกันเนี่ยคือนะหรือแม้แต่สิ่งที่ว่าท่านคิดว่าจะได้กำไรกับเขานะฮะประเภทว่าต้นๆน่ะไม่ได้นะเพื่อนฝูงได้ตลอดแต่สุดท้ายท่านก็ทำสำเร็จแต่ว่า ต้องรอคอยนะครับเขาว่าช่วงปลายนวมเนี่ยไปได้ดีไปได้สวย แล้วละกาอะไรโดดเด่นที่สุดผมบอกเลยนะฮะสิ่งเนี้ยที่จะโดดเด่นและดีที่สุดก็คือเรื่องของการปลีกวิเวกการปฏิบัติธรรมแล้วก็อีกอันนึงส่วนหนึ่งก็คือละกาเนี่ยเป็นนักที่เรียนรู้ช่วงนี้นะฮะใครที่ทำงานประจำจะได้เรียกตัวสัมมนาอบรมการจัดการในการตัดสินใจหรือสิ่งที่ท่านคิดท่านได้ไต่ตองได้ทำเป็นเอกเทศ สังเกตไหมคนที่เกิดปีละกาเนี่ยมักจะใช้ลักษณะกระบวนการการจัดการแบบประสบการณ์เพียวๆไม่ค่อยเอาวิชาการมาใช้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ผ่านได้ดีนะแล้วคุณเป็นคนที่สร้างความนะฮะเป็นโดดเด่นขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาไปแล้วก็ไม่มั่นใจแต่คุณไปขึ้นเวทีคุณไปจัดการคนอื่นแล้วเหมือนไปได้สวยนะครับสิ่งที่จะเสริมนะฮะเติมเต็มปีละกาอะไรบ้างฟังดีๆนะฮะหนึ่งข้อหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งที่ให้คุณก็คือสิ่งของนะฮะโต๊ะนั่งนะครับม้านั่งโต๊ะเก้าอี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ถูกเลื่อยเก้าอี้นะฮะอยากให้คุณไปทำบุญประเภทนี้โต๊ะม้านั่งเก้าอี้นะ2ตัว3ตัวเนี่ยพวกนี้บางคนไม่เคยทำเอาไปเป็นฐานล่างฐานรองให้ในเรื่องของหน้าที่การงานสุขภาพเป็นการพยุงฐานเรื่องอำนาจเรื่องการเงินที่ดี ทำโต๊ะเก้าอี้ถวายวัดนะกับห้องคลังกับสถานที่ที่เขานะใช้สำหรับการเรียนรู้ศึกษาหรือแม้แต่โรงเรียนก็ได้นะฮะบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยบวรเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญบ้านวัดโรงเรียน3สิ่ง3อย่างที่บอกคุณทำแล้วจะมีผลดีต่อหน้าที่การงานกับคนที่เกิดปีละกา ฝากไว้นะครับ เลขมงคลดิถีมงคลสวัสดีของท่าน ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะตัดสินใจหน่อยก็คือเลข18นะครับ18นาทีเป็นโภคทรัพย์ที่ดีการเงินที่คล่องตัว 6:18 นาทีนะฮะ 9:18 นาที 10:18 นาทีห้ามเลยเที่ยง18นาที กิจการการถอยรถถอยลานะกิจการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเลิกนี้ ดีสำหรับตัวคุณนะครับฉะนั้นผมฝากไว้เลยนะครับในการที่ถอดธาตุนะตรงนี้นะครับฝากให้ผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนนะครับ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามฤกษ์ดิถีมงคลแล้วก็วิธีทางที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีละกาฝากไว้นะครับรักนะจูบุจูบุโอเค